สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเสนอบริษัท MPDB นะครับ
เขาสามารถทนและสามารถทำงานในจุดนั้นได้
ผม สิทธิรักษ์นะครับเหลืองเจริญนะครับจริงๆตอนนี้ครับปัจจุบันเองเนี่ยเป็น ทำหน้าที่ครับเป็น ERP Consult นะครับแล้วก็เป็น
ด้านคอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรมนะคะและระบบ IoT ต่างๆ
ใช่ครับ
เอลพี่แขกเจอแล้ว
ก็ผมรักพงศ์นะครับมาจากบริษัท International Metal and Jewelry จำกัดครับ
เป็น MD อยู่บริษัทแม่สอดบรรจุภัณฑ์ครับอยู่ที่แม่สอด ก็วันนี้พอดีน้องเหมียวเขาก็ติดต่อมานะฮะ
เป็นดีไซเนอร์แผนก automation นะครับก็ จริงๆแล้วทาง WJ นี่ก็ติดต่อกันมานานนะสนใจอยู่ หลายตัวนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยได้เริ่มมี เรื่อง ERP เกี่ยวกับงาน DX นะครับ
ช่างครับก็ชันเดอร์ทำ PCBA เป็นหลักนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็มี2โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ทำกันอย่างหลากหลายก็เป็นพวก Vision Inspection จุด Solder แล้วก็
จากบริษัทโฮย่าออปติกนะคะก็ ในวันนี้ในส่วนของโฮย่าเนี่ยที่ทำการผลิตแก้วนะคะปกติเราจะมีปัญหาในการคัดแยกชนิดของแก้ว
พิเชษครับจาก ATC นะครับผมดูแลงานในส่วนของ Production Engineer ก็ งานของเราครับก็ได้รับโจทย์จากผู้บริหารมาก็ให้ลดพวก lost cost ลดงานที่เป็น NVA นะครับก็ปีนี้แผนของเราก็จะทำพวก
ครับผม ก็สวัสดีครับ ก็พูด ผมองค์อาจจากมูลตะนะครับก็ถ้าบริษัทที่อยู่ทางนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือน่าจะ พอจะรู้จักกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ที่มาเข้าร่วม
เป็นตัวแทนมาจากบริษัทเคียวเซล่านะครับบริษัทเรานะครับก็จะทำเกี่ยวกับการผลิตหน้าจอ LCD ให้กับรถยนต์ต่างๆนะครับก็ตอนนี้ก็ เรามีโปรเจกต์ในเรื่องของการสร้างเครื่อง ตรวจสอบอัตโนมัติครับ
งั้นผมเริ่มอย่างนี้นะครับคือผมอยู่ในสายซอฟต์แวร์อยู่ประมาณสัก 15 ปีบวกๆนะครับ ก็จะเจอปัญหาในกลุ่มลูกค้าโรงงานอุตสาหกรรมหลายโรงนะครับ
เป็นแผ่นแล้วก็แกะตัวนี้ออกมามันเป็นกล่องยาว
เดี๋ยวทำให้ดูแบบ สมมติผมจะลองอ่านตรงนี้นะพี่แล้วก็ reference ให้มันเป็นตัวเลขนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเลขอื่นเข้ามาก็ fail ไป เดี๋ยวทำให้ดูได้
อาจจะต้องเป็นตัว
ได้ครับ
แต่ว่า แผนกที่เขาต้องมันก็จะข้อมูล แค่ provide data ให้ PLC
แต่ว่าเก็บโปรแกรม PLC control อะไรต่างๆ ถ้าเป็นสีเรซินนะ ห้องข้างหลังนะ
มาว่ามาวันทุกวัน
มี consult ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวาง structure วางโครงเรื่องของ โครงสร้าง survey ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
Pattern ที่เราทำ recognition ไว้อะครับ ก็คือเราได้ center ของมันเราใช้ centroid ก็คือเราได้ center ของตัวงาน เราได้ค่าความสูงจุดหนึ่งแล้ว คราวนี้เราจะมาดูค่า shift ไอ้ตัว shift อะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจับค่าความสูงที่มันมีการ diff ขึ้นหรือ dip ลงเนี่ยครับ สิ่งที่ใช้ง่ายที่สุดในการจับคือค่าความสูงในแนวแกน Z พยายามที่ อยู่ที่30เซนเอาเป็น30ก็คือเราสมมติว่าตัวงาน
ทำมาเดี๋ยวนี้นะขับรถ
เรา